อปฺปมาโท อมตัง ปะทัง ความไม่ประมาท เป็นหนทางแห่งอมตะ ความไม่ประมาทในที่นี้นั่นก็คือสติสัมปชัญญะ เมื่อใดก็ตามที่เรามีสติระลึกรู้อะไร ดีอะไรชั่วอะไรเป็นอะไร เราก็จะได้มีปัญญา เพื่อนำพาจิตใจของเรานั้น ให้สงบร่มเย็นเป็นสุขแม้ในทุกสถานการณ์เชื่ออย่างแน่นอนว่าคนที่เกิดมาบนโลกมนุษย์แห่งนี้ก็ต้องตาย เป็นธรรมดา แต่รู้ถึงรู้อย่างนี้ เราก็ยังกลัวตายในพระพุทธศาสนา สอนว่าความไม่ประมาทจะเป็นหนทางแห่งอมตะได้อย่างไรหมายถึงว่าไม่ตายไปจากธรรมะ ไม่ตายไปจากความดี ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราตั้งสติให้ดี ไม่ว่าจะมีเพศภัยทางธรรมชาติหนาวร้อนฝนฟ้า อากาศ น้ำ พายุ บางทีมันก็เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วน หากว่าเราขาดสติแล้ว เราก็ จะเกิดการตื่นตระหนกตกใจจิตใจไร้ที่พึ่ง ก็อาจจะทำอะไรโดยไร้เหตุไร้ผล แต่หากว่ามีสติ พิจารณาว่าควรที่จะทำอย่างไร อย่างน้อยทำอะไรไม่ได้ ก็ทำใจ ถ้าหากว่าเราทำใจได้เนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลอย่างประเสริฐ คือเป็นความดีอย่างประเสริฐ ถึงสถานการณ์อย่างนั้นจะเกิดขึ้น แต่เรามีสติ มีความไม่ประมาท ก็ขึ้นชื่อว่าไม่ตายจากธรรม ไม่ตายใจ ถ้าหากว่าเรามีสติ เราก็จะหาวิธีป้องกัน หรือแม้กระทั่ง การใช้ชีวิตอยู่อย่าง มีสติรับรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เมื่อเราตายจากไป อะไรที่จะเป็นแก่นสารสาระสำคัญ เราก็รู้ว่าความดีบุญกุศลนั้น เป็นสาระสำคัญในการใช้ชีวิต เราก็อยู่ด้วยการไม่ประมาทในคุณงามความดีสั่งสมไว้เพราะเมื่อตายใจแล้ว กิเลส ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อมในชีวิตเนี่ยก็เข้าครอบงำจิตใจ จิตใจของเขาก็เป็นทาสของกิเลสทำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและแก่คนอื่น บุคคลเช่นนี้ ท่านบอกว่าแม้มีชีวิตสังขารร่างกายอยู่ ก็เหมือนคนที่ ตายไปแล้ว